สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ามากินข้าวนำกัน มึง แม่เทพเพิ่นห่อข้าวให้ มาจ้ะมาจ้ะ ก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเหมาเนาะจ้ะเหลือ30ไม้เพิ่นก็มันเหลือ32ไม้ละก็เลย สร้าง ย่างเบิดเลยแจกเลย นี่เอานี่เขามานอนมันจะนอนหลับ ต้มหน่อไม้ใส่กระดูกหมู ผัดวุ้นเส้น มาเด้อพี่น้องเด้อเด้อ กินข้าว กินหยังแล้วก็แล้วดอกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเดียวไส้กรอกไว้กิน แล้วแจกผู้เฒ่าเบิด ผู้เฒ่า เพิ่นหาเงินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ลิโตนเพิ่นเด้ เพิ่นก็ได้แต่เงินอันอิหยังกะเงินผู้เฒ่าแหม หาคนลูกเพิ่นก็ บ่อยู่ ผู้ใดที่ซื้อ ไส้กรอกนำเพชรน่ะเพชรก็แจก บ่แม่นว่าคนซื้อเด้ คือจั่งพี่น้องซื้อไส้กรอกนำเพชรจ้ะเพชรก็ย่าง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 แจกแจกแจกจั่งซี้แหมพี่น้อง แจกให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ที่เพิ่นหาเงินบ่ได้ อันดับแรกก็เอาไปวัดก่อน แต่ถ้าเลยเวลาพระฉันแล้วก็เอาไปบ่ได้เด้ เมื่อเช้านี้ ก็พอดีพระเพิ่นอัน5 โมงพระเพิ่นฉันเพลพอดีก็เลยได้เอาไปวัด แต่หน่อยว่า พี่น้องเราบอกเปิดสาขา2เถอะ โอ้ยแต่สาขาแรกข้อยก็ยังเอาสิบ่รอดอยู่ บ้านเรา มันบ่ได้มีกำลังซื้อคือในเมืองกรุงเนาะพี่น้องเนาะในเมืองกรุงสิ ขนาดในว่าในกรุงเทพก็ยังเงียบเด้อ อยู่ไสก็เงียบช่วงนี้ บ้านนอกเฮาหาได้มื้อละ300นี่ก็ยังว่าโอเคแล้วเด้ บ้านบ่ต้องเช่าเขาบ่ต้องซื้อ ทางคนเพิ่นก็ได้ซื้อข้าวกินแล้ววะ เบิ่ง ข้าวมันเป็นก้อนแม่เทพเพิ่นห่อให้ เพิ่นห่อให้ไปกินหม่องขายไส้กรอก กินก็ยังแล้วก็แล้ว อย่ากินให้มันยุ่งยาก ห่าลางคนแนวกินเอามาแต่วัดก็บ่กินเด้ แต่ว่าเพชรนี่กินอยู่พี่น้อง กินเบิด กินเบิด แฮ่งข้าวต้มแฮ่งมัก ข้าวต้ม ข้าวต้มข้นแหม ข้าวต้มมัดแหม ที่เพิ่นเอามาแต่เวลาไปเพาะงานเพาะหยังซี้แหม แฮ่งมัก ผัวข้อยโทรมาหยังบุ ลาวไปซื้อของเพิ่นนี่ ลาวโทรมาหยัง ลาวเลยบ่เว้า โทรไปลาวก็บ่รับ เว้าเรื่องเนเน่ เนเน่ ถ้าเพิ่นอยู่นำพ่อนำแม่ เพิ่นสิงอแง เพิ่นสิเอาแต่ใจ แต่ว่าเพชรบ่ค่อยตามใจลูกเด้ มื้อเช้าเอาไม้ไป เอาแนวไปอุดท่อรถไอเสียเพชรไว้แหม เอาไปขายของนำก็ย้านรถตำ แนวมันอยู่ติดถนนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แล่นข้ามไปข้ามมา นี่แหละ ความดื้อของเด็กน้อย เมื่อวานก็ได้แผลคางบาด ไปตกอันเพิ่นเฮ็ดอันแนวปล่อยน้ำไหลออกมาแหม จะว่าไปขึ้นปีนเล่นจั่งใด ตกแผลคางบาด ดื้อเกินลูกข่อยนี่บ่มีแล้ว เด็กดื้อเป็นเด็กฉลาดแม่นอยู่ ห่าลางเทื่อก็ดื้อโพด ก็ต้องได้ปราบ มื้ออื่นก็ไปโรงเรียน แม่ก็สำบายแหน่หน่อยหนึ่งที่ได้ขายของแบบบ่ต้องคิดกังวลแหม คันเพิ่นอยู่นำพ่อเพิ่น เพิ่นก็อยู่ได้คราวเดียว แฮ่ผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ สิเล่นพาลูกเล่นหยังล่ะ เพิ่นก็เขียวพ่อเพิ่นนี่ล่ะ คันไปโรงเรียนก็ได้ แม่ก็ได้เฮ็ดเวียกแหน่ ได้ขายของแบบสำบายใจบ่ต้องห่วงแหมพี่น้อง ขายแล้วแล้วก็ฟ้าวมาเฮ็ดของซี้แหม คือจั่งซี้ล่ะ เพิ่นหยุดโรงเรียนน่ะ ใจแม่ ใจหนึ่งก็คิด ใจหนึ่งก็อยากขายของ ใจหนึ่งก็คิดนำลูกจั่งซี้ มันก็เลยเป็นพะว้าพะวง ดีที่ขายไปครึ่งหนึ่งแล้ว ดีที่พี่น้องเฮาซอยซื้อเนาะจ้ะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้องทุกคนละจ้ะ ก็คือว่าถ้าบ่มีพี่บ่มีน้องก็บ่มีเฮา ก็เฮาก็บ่ได้ขาย อีหลี ผู้ใดสิว่าเก่งส่ำใดนี่ก็ซ่าง ถ้าบ่มีพี่บ่มีน้องซอยอุดหนุน บ่มีพี่มีน้องซอยให้กำลังใจ มันก็บ่ผ่านมื้อนั้นไปได้ดอก มันก็ผ่านไปได้อยู่ อาจสิทุลักทุเลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มีพี่มีน้องเฮา โลกโซเชียลมันก็เฮ็ดให้ดีอย่าง เสียอย่าง โลกโซเชียล ถ้าเฮาใช้ให้เป็นประโยชน์ มันก็เป็นประโยชน์ ถ้าเฮาใช้ให้โทษกับเฮา มันก็ให้โทษกับเฮาเด้พี่น้อง ถ้าเฮาใช้เป็นประโยชน์ก็คือเฮาทำมาค้าขาย เฮาทำมาหากิน แต่ถ้าเราใช้ด่าคนหรือว่าใส่ร้ายคนนั้นคนนี้ อันนั้นคือให้โทษ ให้โทษเจ้าเต็มๆ แต่ถ้าเราใช้ขายของ ใช้เฮ็ดหยังที่มันสร้างสรรค์ให้พี่ให้น้องเราเบิ่งเนี่ย คือช่องเพิ่นอาจสิบ่มีอิหยังสร้างสรรค์ดอก แต่ว่าเราก็อยากถ่ายวิถีของเรานี่แหละ เอาไว้ให้ลูกเราเบิ่งยามเพิ่นใหญ่ ให้พี่ให้น้องเราที่ติดตามเรามาให้ได้เบิ่ง แต่ถ้ามื้อใดที่เราไปเฮ็ดหยังก็ซ่างที่ว่า ที่มันให้โทษแก่เจ้าของอะพี่น้อง คือจั่งเพิ่นคอมเมนต์มาไปด่ากันจั่งซี้ อันนั้นก็คือให้โทษแล้ว อย่า ถ้าเพิ่นบ่หวังดี ถ้าเพิ่นบ่นั่นน่ะ เพิ่นบ่บอกบ่สอนเราดอกเนาะพี่น้องเนาะ อีหลี เพิ่นบอกเพิ่นสอน เราก็เก็บมาปรับปรุงแก้ไข บ่แม่นเพิ่นบอกเพิ่นสอนแล้วเถียงเพิ่น เพิ่นบอกเพิ่นสอนเราก็อันใดที่นั่น เพชรก็เอามาคิดเด้ว่า อันนี้เพชรคือคิดบ่พ้อ คือคิดบ่ได้ว่าเราต้องเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้อิหยังซี้ บ่แม่นว่าเพิ่นบอกเพิ่นสอนแล้วไปเถียงเพิ่นไปซังเพิ่น มันบ่แม่น คนเฮามันบ่มีผู้ใดดี 100% ดอก อันใดมันบ่ดีเพิ่นก็บอกเฮาสอนเฮา เพิ่นก็เห็นเฮาเป็นลูกเป็นหลาน เป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลก เพิ่นก็จั่งบอก ถ้าเพิ่นบ่หวังดีเพิ่นก็บ่บอกดอกเนาะ คนเฮาน่ะเนาะพี่น้อง เอ้า ถ้าคนบ่หวังดีนำกัน สิไปบอกสิไปกล่าวกันเฮ็ดหยังแม่นบ่ ก็อยู่ไผอยู่มัน เสยไผเสยมัน อันนี้เพิ่นหวังดีต่อเฮา เพิ่นก็บอก เพิ่นก็ออกความคิดเห็นช่วยเฮา ข้อยแซ่บ